สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผม กับบรรยากาศที่โคกหนองนาครูหมานฟาร์มนะครับผมวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม 2566 นะครับ เวลาขณะนี้ประมาณ 16.00 น.นะครับผม พิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ หยุดยาวปีใหม่ครับมีโอกาสได้กลับขึ้นมาที่โคกหนองนานะครับ ลมแรงมากครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ 16.00 น. 4 โมงเย็นนะครับอุณหภูมิขณะนี้ประมาณ 23 องศานะครับ ลมแรงมากครับสังเกต ยอดไม้ครับ ลมแรงมาก อากาศหนาวแล้วครับ ตอนกลางคืนประมาณ 14-15 องศานะครับเห็น น้องชายเล่าให้ฟัง ตอนกลางคืนหนาวแล้วหนาวมาได้ 2-3 คืนแล้วครับ ก็จะเป็น นายฮ้อยพร นะน้องชายนะครับเมื่อก่อนก็ทำงานที่ฟอร์ด ที่ออโต้ไลแอนระยองเหมือนกันนะครับตอนนี้ ก็ออกมาทำเป็นเกษตรกรโดยตรงนะครับ นายฮ้อยพรพรศักดิ์จีนรัตน์นะครับ
แก้งันแก้หนาวไหม ดีงูเห่า
<laughs> ดีงูเห่า
ดีงูเห่านะนี่
ดีงูเห่าแก้เห่า
ผมดีงูเห่า
นี่ครับก็อยู่ที่นี่ครับเนี่ยพิกัดนะครับ อยู่ที่บ้านน้อยเนี่ยโคกหนองนาเนี่ย นายฮ้อยพร นะครับ มีความสุขดีว่ากัน ตอนนี้ก็ มี ควายนะครับก็ประมาณ 3-4 ตัวแล้ว ครับ ประจำการที่โคกหนองนาแล้ว ฝั่งทางนู้น ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพานเหานะครับ พานเหาอันนี้ปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วยแล้วพานเหา นะครับปลูกกล้วย เห็นพานเหาบอกว่า ใส่บ่วงหนูนะครับได้ทุกคืนเลยนะครับเดี๋ยวจะทำ คลิป ใส่บ่วงหนูนะครับ ดักหนูให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับมีโอกาสดีๆนะครับเดี๋ยวจะพาพรานเหา ใส่บ่วงหนูนะครับที่นี่นะครับ นี่ครับโคกหนองนาเนี่ย พรานเหาบอกได้หนูทุกคืน ครับเป็นพรานเหา ครับพิกัดที่โคกหนองนา ลมแรงมากครับพี่น้อง เนี่ยครับสังเกตดู ยอดไม้ เนี่ยยอดไผ่ยอดยูคาลิปตัสยอดไผ่เนี่ยลมแรงมาก ครับน้ำในของไส้ไก่ก็ลดไปเยอะ ครับ หนาวแล้วครับ เพิ่ง 4 โมงเย็นนี่หนาวแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นข้าว นายฮ้อยพรนะครับ ประมาณ7 กระสอบนะครับเนี่ยข้าวแปลงนี้ครับ ข้าวแปลงนี้ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับข้าวใหม่7 กระสอบ ครับมาสด้า รถประจำกายของ นายฮ้อยพร นะครับ เติมน้ำใส่บ่อกบนะครับ ส่วนบ่อปลาบึกนี่น้ำยังเหลือเยอะนะครับน้ำยังเหลือเยอะครับ ก็หน้าแล้ง มีนาเมษาก็จะลดลงไปเยอะนะครับเพราะว่าต้อง สูบน้ำจากบ่อนี้ไปรดต้นไม้นะครับ แล้วก็เติมบ่อเนี่ยครับเติมบ่อกบเนี่ย นะครับ เปิดน้ำเติมลงบ่อนะครับ สังเกตดูบ่อนี้ก็ นะครับปลาซูนะครับปลาตะเพียน ตัวเล็กๆนะครับ มากระโดดเล่นน้ำที่นี่แล้วก็ งูด้วยเนี่ย งูใส่มากินปลาเล็กครับ หรือไม่อาจจะมาดักรอกินกบนะครับ นี่ครับงู ครับ นี่ครับ งูด้วย ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อกบแล้วก็ปลาตะเพียน ครับเติมน้ำ เลี้ยงไว้ตลอด สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ ติดตามชมช่องครูหมานฟาร์มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามชมช่องครูหมานฟาร์ม ในคลิปถัดๆไปนะครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ